สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดมีรถกระบะแคปนะครับสวยๆนะครับ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับมารีวิวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Mitsubishi Triton Plus นะครับรุ่นแคป สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับเป็นตัวสูงนะครับเกียร์ธรรมดานะครับหก สปีดนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้บอกเลยนะครับเลขไมล์นะครับแค่ สองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่นะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับถูกมากนะครับคันนี้มีแค่คันเดียวนะครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นตัวสูงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นนะครับคันนี้เครดิตดีนะครับจัดเต็มออกรถศูนย์บาทนะครับไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำและก็ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับเบาะนะครับเบาะผ้านะครับ สภาพเดิมนะครับคันนี้บอกเลยนะครับเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับเก็บไฟฟ้านะครับพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับมาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์แค่ สองพันสองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับคันนี้ไมล์แท้นะครับและอีกอย่างนะครับรถคันนี้นะครับยังมีรับประกันศูนย์นะครับ Mitsubishi ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ หน้าจอนะครับเป็น แบบทัชสกรีนนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับคันนี้ แอร์เป็น Air Auto นะครับเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ภายในใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมีแค่คันเดียวนะครับราคาถูกมากนะครับคันนี้ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับ เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ